ครับ สวัสดีวันฝนตก วันนี้จะมาย้าย ลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ ไปยังกระชังฝั่งโน้นนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันแน่นแล้วนะครับ แล้วก็ หอยนี้ก็โตพอสมควรนะครับ อายุประมาณ 2-3 สัปดาห์โตเร็วมากนะครับ หอยนะครับ ดู นี่บางตัวนี้นะครับ ขนาดปลายนิ้วก้อยนะครับ แต่ส่วนมาก ก็จะเล็กๆที่เห็นนี่ทั้งหมดเลยนะครับ ฟองใหญ่พอสมควร น่าจะเป็นหมื่น <laughs> เป็นอย่างน้อย นะครับ คือผมเคยเอาไข่ ลงไป ใส่กระชังโดยตรงครับ ปรากฏว่า ลูกหอยที่ออกมาใหม่ๆสามารถที่จะลอด ตาข่ายนะครับ ตาข่ายเขียวได้นะครับดังนั้น ก็เลยเป็นประสบการณ์ว่า ถ้าจะเอาไข่ลงไปฟักนะครับ โดยตรงนะครับ ในกระชังนี้ น่าจะไม่ เหมาะสมนะครับ ก็คือมันจะ ลอดตาข่ายได้นะครับ ดังนั้นก็เอามาเพาะตรงไหนก็ได้นะครับ อย่าง ในกะละมังในท่อ ซีเมนต์นะครับ ในบ่อ อย่างผมก็ เอามาอนุบาลในบ่อก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้มัน ดูแล้วมันโต ขึ้นนิดหน่อยนะ อายุสัก 2-3 สัปดาห์หรือเป็นเดือนก็ยิ่งดีนะครับ ผมตักไปเกือบหมดแล้วล่ะนะครับ แต่ตักยังไงมันก็ไม่หมดนะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับก็ตักเอา ตักเอาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แหละนะครับลูกหอย ผมก็จะย้าย ไปกระชังฝั่งโน้นนะครับ โอเค อันนี้เป็นกระชัง ทำใหม่ล่าสุดเลยเมื่อวานนี้นะครับ ก็เอา ผักตบชวาแล้วก็ พืชน้ำนะครับพอดีมีแหนแดงก็เอามาลง ผักตบชวานี่มันอายุมากมันแก่แล้วนะครับ อาจจะยังไม่ตั้งยังไม่สวยแต่ว่าอีกสักครู่นี่นะครับนะสักเดือน2เดือนเนี่ยมันก็จะ แตกลูกใหม่นะครับ ก็คงจะใช้ได้ นี่เลยนะครับก็เอาไปปล่อย ยังไงก็ได้มันมีกบมีเขียดอยู่ผม บ่อที่ใช้ในการ เพาะตอนแรกเนี่ยมันเป็นบ่อลูกออสนะครับ ไม่เป็นไรปล่อยมันด้วยกันนี่แหละนะครับ ปล่อยด้วยกันเลย เดี๋ยวจะกระจายนิดนึงนะครับ กระจาย กระจายไปนะครับ โอเค กระจายให้มันทั่ว ปกติแล้วก็ไม่ค่อยจะเคลื่อนย้ายไปไหนไกลหรอกนะครับ ถ้าอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ ข้อดีของในกระชังนี่ชัดเจน ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำไม่ต้องพะวงเรื่อง น้ำที่จะเน่าเสียนะครับ แต่ว่าข้อเสียนี่ก็หลายท่านก็ไม่มีบ่อนี่แหละนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็เลี้ยงตาม สภาพการ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามัน มีความคืบหน้ายังไงก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้ง สวัสดีครับ